อ่าสวัสดีฮะ ก็วันนี้เราจะมา Review การ์ดโปเกมอนนะฮะ เทรดดิ้งการ์ดเกมชุด Family Happy ก็ จะเป็น เออได้มาสอง deck เลยนะ ก็ deck หนึ่งก็ประมาณหกสิบใบนะ ก็สอง deck ก็เล่นได้สองคน ชวนกันเล่นได้ง่ายๆ battle ได้ทันทีนะฮะ ก็ในกล่องก็จะมี นี่ การ์ดโปเกมอนชุดแรกของผู้เริ่มเล่นนะฮะสอง deck ในกล่องเดียวเริ่มเล่นได้ทันที มี deck เอสเบิร์นนะปิกาจู อย่างละหก deck หนึ่งหกสิบใบนะฮะ อะไรก็ตามนี้เป็นการ์ดธรรมดาทั้งหมด ตัวนับ damage ป้ายบอกสภาสภาวะ นะฮะหนึ่งแผง ก็เรียกไงแผนที่การเล่น map การเล่นแบบครึ่งแผ่นข้อคำอธิบายการเล่นนะฮะ สองแผ่นก็เท่ากับหนึ่งแผ่นพอดีเหรอ ก็เหรียญโปเกมอนใช้ในการโยนหัวก้อยนะฮะ แล้วก็กล่องสำหรับเก็บ การ์ดนะฮะ สองกล่องก็จะเป็นนี้ เห็นนะ นี่สองอันพอดี อันนี้ใบบอกสถานะ เหรียญ โอเค ไปแกะดูกัน นี่ก็เพิ่งเข้าสู่วงการใหม่ๆนะ ก็มีอะไรก็แนะนำกันได้นะฮะ ออกมาแล้ว เดี๋ยว ทีละอย่างก่อน นี่ก็จะเป็น แมปแผนที่ เออกระดานเออเรียกกระดานเกม นี่เหรียญนะฮะไว้โยนหัวก้อย แกะออกมาแล้วก็โยนปิ๊บ ลายพิกาจู โอเค นี่ ป้ายบอกสถานะ แล้วก็คะแนนโดนโจมตีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นกระดานการเล่น มีสองสี พอดีก็มีคำอธิบาย การเล่น นะฮะนี่การวางการ์ด วิธีการเล่นก็ดูใน YouTube ได้เยอะแยะ ครึ่งแผ่น ก็เอามาต่อกันนะฮะ มาทีนี้มาที่ไฮไลท์ ก็จะเป็น deck ปิกาจู V กับ S Burn นะฮะ เราไปดู S Burn กันก่อน อันนี้แกะซีลไปแล้วฮะ เป็นการ์ดธรรมดาเบื้องต้นยังเดี๋ยวค่อยไปซื้อตัวสะสมมา พวกการ์ดพิเศษอะไรอย่างงี้ เอสเบิร์น ทารูเปิล นี่อ่ะไปไปเร็วๆแล้วกัน ก็ส่วนใหญ่เด็กนี้จะเป็นธาตุไฟกับธาตุไม้นะฮะ โปเกมอนแล้วก็มีธาตุธรรมดาเหรอ เทม ก็สำหรับมือใหม่หัดเล่นได้นะฮะ การ์ดเทรนเนอร์ การ์ดจี้นะฮะไม้ไฟ อันนี้อะไรอะ ร่างหนึ่ง ก็ยังไม่ค่อยมีการ์ดพิเศษอะไรมากมาย การ์ดธรรมดานะฮะ ประมาณนี้ S สำหรับ S Burn Deck อ่ะต่อไปปิกาจู ปิกาจู ของแท้นะสั่งมาจากร้าน เอ็น เอ็กซ์ นะฮะน่าจะไม่ใช่ของปลอม ส่วนเด็กนี้ก็จะเป็นสายฟ้ากับน้ำนะส่วนใหญ่ รายละเอียดก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีการเล่นยังไม่ค่อยรู้มาก แต่ว่าตั้งใจจะซื้อมาสะสมมากกว่านะฮะ น้ำสายฟ้า โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับเด็กผู้เริ่มต้นชุด Happy Family นะฮะ มันจะมีบอกไหมฮะว่าระดับ แรระดับอะไรอะดูยังไงวะ อืม ดูยังไงอะ ไม่มีแต่ตัว E วะหรือว่า เด็ก starter deck มันจะเป็นอย่างนี้หมดหรอ อันนี้ไม่รู้นะ ที่ดูมามันแบบอะไรอะ C U C ก็ common U ก็ uncommon อะไรประมาณนี้ อันนี้ทำไมเป็นชิป E อ่ะคืออะไรอ่ะ ใครรู้ก็บอกหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่มันไม่น่าจะใช่ของปลอมอะเพราะว่าสั่งมาจากร้าน เอ็น เอ็กซ์ ก็ร้านนี้เขาก็ ไอ้นี่กับพวกนี้อยู่นะฮะมันคืออะไรตัว E ตัว D อืมงงอ่ะ ต้องเป็น U C ตัว U อะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองสั่งชุดอื่นๆมาดูนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเด็กเริ่มต้นอาจจะเป็นประมาณนี้ นะฮะ เป็นการ์ดธรรมดา ใช่ เห็นเขาเขียนข้าง ข้างกล่องนี้ว่าการ์ดธรรมดา โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันใหม่ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปฮะ